เจ้าโม เดี๋ยววันเสาร์แม่พาไปเที่ยวไปปะ ไปปะคะ ฮะ แล้วมาอยู่อะไรตรงเสื้อผ้าเนี่ยฮะ ไป จะไปไหน โมจะไปไหน โมจะไปไหนอะลูก อ่ะ ตามติดชีวิตนะโมปะ อ่ะ โมจะไปไหนอะคะ ดูสิ อ่ะ ไปไหน ลูกจะไปไหน อ่ะ แม่จะดูสิลูกจะไปไหน ฮะ อ่ะ ดูสิ เด็กจะไปไหนคะ ไปเที่ยวเหรอ ไปปะล่ะ แล้วน้องจะไปหรือเปล่า ฮะ ดู นั่งเฉยๆเนี่ยคิดอะไรอยู่ฮะ ไปไหน หันหน้าหนีแม่แล้วจะไปไหน อ่ะ ไป ไปไหน หนูจะไปไหน ลูกจะไปไหน หาวใส่อีกฮะ หาวใส่อีกจะไปไหน เจ้าแสบ เด็กแสบ <laughs> เจ้าโม ดมอะไร ไม่มีอะไรกับเค้กเนี่ย ไม่มีอะไร มาอยู่ข้างราวผ้าทำไม ฮะ ไอเด็กแสบของแม่ฮะ ดูหน้าใกล้ๆเด็กสิ มันเป็นยังไงวะ มันเป็นยังไง จะนั่งเฉยๆได้นานแค่ไหนเนี่ย ไปไหน อ่ะ ตามติดชีวิตน้องโมไปไหน ไปดมอะไรอะลูกฮะ ไปดมอะไรฮะ ไปชิงช่อง ไปชิงช่องเหรอ ทำไม หันไปดูทำไม หันไปดูอะไรคะคุณลูก คุณลูกจะไปไหนคะลูก ข้าวใต้โต๊ะกินข้าว ฮะ ทำอะไรเนี่ยใต้เนี่ย อันนี้มีอะไร เอาไหม ทำไม ฮะ ใต้นี้มีอะไรคะ ใต้นี้มีอะไร ฮะ อะไร มานั่งจังเลยตรงเนี้ย ฮะ มีอะไรคะ มีอะไร มีจุบุป่ะ หนูจะไปเที่ยวหรือเปล่าล่ะ ฮะ ทำไมคะลูก ไม่มีอะไร นอกจากนอนจ้ะ นอน ดูทำหน้าเข้าเวลานอน ฟังยุ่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 ง ทำไม ดูเด็ก น้องโมจ๋า ไม่สนใจแม่เลย